สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นายุทธจะพาเพื่อนๆ มาชมคลิปการตกปลาชะโดที่ยะหริ่งนะครับ วันนี้นายุทธมากับไตแอนะครับ บังแอโรตีลีลานะครับ มาชมกันครับ
Ayo doh. Ho. Tu dio. Tu dio eh. Buko berik, mai tek, mai tek Bayuk, mai tek. Tu, แต้มสองมาแล้วนะครับ Bayuk เรานะครับผม Apo mai tek apo, bye bye, chiu chiu, chiu chiu, jange naling Bayuk, jange naling. Oh. Ni. Oh, ตาม Tu dio. Ciu ciu. Oh, bare re. Oh, bare re ครับ bare re นะ Mudah. Temu mato. Luk ta. Ha. Dok. Oh. Oh. Oh, temu mato doh. Oh. โอเค
บอกว่าให้ปลดล็อกก่อนใช่ไหม
ถูกต้อง แล้วทุกอย่างมันจะไหลไปเองนะครับผม ไหม สอง
อีกสอง ปลดล็อกเลย Pagi re. Alhamdulillah. ไม่ เวลาปลดมันจะมาง่ายใช่ไหม
ต้อง
มันต้องปลดล็อกก่อน
ไป ทำงานต่อไป